สวัสดีครับผมชุนพินัยธรรมนะครับวันนี้จะมาทำคลิปนะครับให้ความรู้นะครับเป็นคลิปในคอนเทนต์ปี 66 นะครับหลังสงกรานต์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโฉลกพระเครื่องนะครับของหลวงปู่ที่เหมาะกับคนที่เกิดวันต่างๆนะครับนะฮะก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของวันเสาร์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็เช่นเคยครับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมทำขึ้นเนี่ยทำด้วยความรู้ส่วนตัวของทางผมนะครับที่ผมศึกษามาบางครั้งบางคราอาจจะไม่ตรงกับทัศนคติของท่านนะหรือลีลาการพูดผมไม่ตรงกับ ทัศนคติของท่านหรือลีลาของท่านนะครับก็คือสรุปคือดูแล้วมันไม่พอใจก็อย่าดูนะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งวิจารณ์กันนะครับว่าไงเพราะว่าผมเนี่ยจะรับคำวิจารณ์สำหรับคนที่ทำได้ดีกับผมนะคนที่ทำได้ไม่ดีกับผมเนี่ยผมถือว่าพวกนี้เขาเรียกว่าขี้ตินะครับก็เลยไม่ค่อยอยากจะดูไม่ต้องมาดูนะครับนะส่วนท่านที่คนที่มาดูแล้วเพื่ออยากจะเกิดประโยชน์นะครับ ดูแล้วรู้สึกว่า นำไปใช้ได้นะครับก็เห็นก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ใส่ผ้าอะไรวันนี้ใส่เป็นรูปเหมือนเตารีดนะครับรูปเหมือนเขาเรียกว่ารูปเหมือนพิมพ์ใหญ่นะครับปี2523นะครับนะฮะก็หรือทั่วไปก็เรียกรูปเหมือนเตารีดนะก็เป็นพระที่เรียกว่าผมชื่นชอบมากครับก็รุ่นนี้เนี่ยมีสร้าง2วาระนะครับคือปี2521 1วาระนะครับมีจำนวน140กว่าองค์นะครับ แล้วก็ช่วงพอปี2523ก็มีการสร้างอีกชุดหนึ่งประมาณ 10,000 องค์ซึ่งในนั้นก็จะมีหลายบล็อกมีเช่นบล็อกนะบล็อกแตกบล็อกไม่แตกเลยนะครับกับบล็อกแตก1ข้าง2ข้าง นะครับก็ว่าไปมีฝังตะกรุดด้วยนะครับก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็น 10,000 องค์นะครับในวาระปี23ก็มวลสารก็ มีใส่ มวลสารของสมเด็จมฤคทายวัน นะครับของหลวงปู่นาควัดหัวหินนะครับแล้วก็มีพระรอดพระคงลำพูนนะครับของทางภาคเหนือเป็นพระกุทางภาคเหนือก็มีนำไปเป็นส่วนผสมในการบูชาในครั้งนี้นะครับก็พระนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ นะก็เหมาะมากเลยครับก็เลยใส่นะครับ นะผมชอบมากครับเป็นพระหนึ่งที่แบบอยู่ใน เขาเรียกว่ามีสตอรี่ในอดีตกับผมเลยนะครับนะก็ ประมาณนี้ครับวันนี้เข้าเรื่องเลยนะครับก็โฉลกพระเครื่องสำหรับ โฉลกพระเครื่องหลวงปู่สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ ก็ต้องบอกพื้นดวงคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นดวงที่ แข็งนะครับเป็นดวงคนเป็นคนที่ดวงแข็งมากนะครับ ดวงแข็งก็คือว่า ดำเนินชีวิตเนี่ย เป็นแบบว่าบางทีเจออุปสรรคเจออะไรเนี่ยก็ต่อสู้ชีวิตครับ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่แบบว่าต้องเรียกว่า ต้องต่อสู้มากๆเลยครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบลงมือทำนะครับเป็นคนที่ชอบลงมือทำมากกว่าความคิดครับเป็นคนที่เรียกว่ามีคนมีความรู้นะครับเป็นคนที่มีความรู้แต่ความรู้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมักจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นะก็ แล้วก็จะค่อนข้างที่จะ เอื้อ จริงใจนะครับเป็นคนจริงใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคน นะครับชอบช่วยเหลือคนนะครับนะคนที่เกิดวันเสาร์ก็ เป็นคนที่ เขาเรียกว่า เหมาะกับการทำงานด้านราชการนะครับหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับราชการเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโฟไปในทิศทางนั้นเพราะว่าขั้นตอนจะไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะไม่ค่อย อยากจะทำอะไรที่ซับซ้อนยุ่งยากนะครับ มากนะครับจะชอบทำอะไรที่มันค่อนข้างจะง่ายๆ นะครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ มีข้อเสียคือเรื่องของ ความคิดนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรเนี่ยชอบทำก่อนที่จะคิดนะครับไม่ค่อยได้คิดก่อนที่จะทำนะครับเพราะว่า มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างจะสูงครับแล้วก็ตัดสินใจในการทำอะไรเนี่ยมาจากพื้นฐานที่ตัวเองรู้สึกว่ามันใช่นะครับ ซึ่งบางครั้งบางคราวมันก็ผิดก็มีนะครับนะบางทีมันก็ถูกก็มีแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เล็กๆเนี่ยทำถูกได้ค่อนข้างหมดแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนี่จะทำไม่ค่อยถูก ครับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็ จะมีข้อเสียก็คือว่าการพูดเนี่ยครับจะเป็นคนที่พูดอะไรเนี่ยออกมาแบบห้วนๆเลยทำให้คนที่อยู่รอบข้างหรือคนที่บางทีไม่เข้าใจในคำพูดก็จะคิดว่า อาจจะไม่พอใจในคำพูดนะครับก็ต้องรู้สึกว่าถ้าจะ ก็ต้องรู้สึกว่า คนที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องพูดให้น้อยลงหน่อยพูดให้ช้าลงแล้วก็คิดมากก่อนที่จะพูดนะครับ นะซึ่ง แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เบื่อง่ายนะครับแล้วก็จะอยู่กับใครได้ไม่ค่อยนานนะครับนะถ้าอยู่นานก็อย่าอยู่นานไปเลยแต่ถ้าก็อยู่คบหาอะไรเนี่ยก็จะรู้สึก เบื่อง่ายครับแล้วก็มีความเจ้าชู้นะครับ แบบว่าแอบแอบเจ้าชู้ซ่อนเร้นไว้นะครับประมาณนั้น นะคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ก็ โดยรวมๆเนี่ยก็ควรจะใส่เป็นพระเครื่องที่ผมแนะนำก็คือเป็นพระเครื่องที่ทำจากเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านคืออะไรก็คือเป็นลักษณะของที่มาจากธรรมชาตินะครับเช่น เนื้อว่านของหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นเนื้อเกสรนะครับเนี่ยก็จะเป็นเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ เนื้อว่านเป็นพระที่เป็นเนื้อว่านนะครับ ก็แนะนำว่าเป็นพระอย่างเช่นถ้าจะใส่ก็จะเป็น พระพิมพ์ของหลวงปู่ทวดนะครับที่เป็น พิมพ์ที่เป็นเนื้อว่านเป็นลักษณะของการนั่งสมาธิหรือพระซุ้มกอก็ได้นะครับ นะฮะแต่ถ้าเป็นพระหลวงปู่ก็แนะนำเป็นรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนเตารีดนี่แหละครับองค์นี้แหละครับ หรือจะเป็น รูปเหมือนใบโพธิ์อะไรเงี้ยตีก็ได้นะครับที่เป็นหลวงปู่นั่งสมาธินะครับพุทธคุณเนี่ยจะหนุนนำนะให้จิตใจเนี่ยอ่อนโยนขึ้นนะครับ นะฮะจิตใจเนี่ยอ่อนโยนขึ้นนะครับแล้วก็มีสมาธิในการทำสมาธิในการพูดนะครับ มากขึ้นนะครับ ทำให้รู้สึกไตร่ตรองมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นนะครับแล้วก็การมีสมาธิเนี่ยมันจะทำให้รู้สึก การที่ทำอะไรแบบไม่เบื่อง่าย นะครับคนที่มีสมาธิก็จะไม่เบื่อง่าย งั้นคนที่บางทีเนี่ยคนที่เกิดวันเสาร์บางครั้งทำอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะแบบ เบื่อแล้วไม่ทำ พอเบื่อแล้วไม่ทำบางทีก็ยังไม่ค่อยเห็นผลลัพธ์เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันอาจจะทำได้แป๊บเดียวทำแล้วเห็นผลแต่บางเรื่องต้องใช้เวลานะครับงั้นคนที่เกิดวันเสาร์ถ้าจะคิดการใหญ่หรือจะอะไร ควรจะมีสมาธิให้มากขึ้นนะครับ ที่จะลงมือทำนะครับประมาณนี้นะครับนะก็ คลิปวิดีโอนี้เนี่ย ก็ เดี๋ยวอย่าพึ่งครับก็คือ ถ้าเกิดเป็นพระของหลวงปู่เนี่ย ที่เป็นพิมพ์ที่ตะกี้ผมพูดมาก็คือพิมพ์เตารีดก็เป็นหลักหมื่นนะครับแต่ถ้ามันเป็นพิมพ์รูปเหมือนใบโพอะไรเงี้ยตีก็ หลักหลายหลายพันนะครับเกือบหมื่นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นยันนะก็ข้ามหมื่นไปแล้วนะครับงั้นถ้าเกิดว่า เงินท่านทรัพย์สินท่านไม่พอนะครับปัจจัยพอก็อาจจะไปเช่าเป็น พระรูปหลวงปู่ที่ลักษณะของการนั่งสมาธิเป็นพิมพ์อื่นๆก็ได้นะครับนะฮะที่อย่างเช่นจะเป็นรูปเหมือนใบโพ นะครับ หรือรูปเหมือนเตารีดของวัดถ้ำสิงโตทองก็มีนะครับที่เป็นปีเก่าๆนะครับแล้วก็รุ่นใหม่ๆก็มีสร้างขึ้นมานะที่เป็นลักษณะของการย้อนยุคพวกรูปเหมือนใบโพต่างๆนะครับของที่สร้างรุ่นใหม่ๆอย่างรุ่นบูรณะพระอุโบสถล่าสุดที่ผมเห็นมานะครับอันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันก็ถือว่าพระรุ่นใหม่เนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามีมวลสารเก่าที่หลวงปู่ท่านเคยปลูกเสกเหมือนกันนะครับนะก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับว่า พระเครื่องเนี่ย เหมือนที่พุทธองค์ที่หลวงปู่ท่านบอกพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสไว้ว่า ท่านเลือกผู้ครอบครองไว้หมดแล้วนะครับนะฮะ พระองค์เลือกผู้ครอบครองไว้หมดแล้วจงรักษาศีลห้าสัมมาอาชีพสุจริตนะครับ พุทธคุณจะหนุนนำให้สำเร็จเอง วันนี้อยากได้พระอะไรที่ชอบ ที่อยากได้แต่เงินเราไม่พอ นะครับก็อย่าไปโลภ รักษาศีลห้าสัมมาอาชีพสุจริตนะครับวันหนึ่งเนี่ย กิจการรุ่งเรืองหรือมีหน้าที่การงานที่ดีมีทรัพย์สินเงินทองมีการเก็บออมที่ดีมีโชคมีลาภ แล้วค่อยไปเสาะหาสิ่งที่เราชอบนะครับในอนาคต นะครับประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย สนับสนุนโดยลอตเตอรี่เบสพารวยนะเป็นลอตเตอรี่ของครอบครัวผมเองนะครับหาซื้อได้บนหน้า Facebook ผมนะครับราคายุติธรรมมีบริการฝากตรวจครับมีคนถูกรางวัลทุกงวดนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ บนทั้งบน TikTok นะครับบน YouTube แล้วก็บน Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ